อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปทานัง
ปฏิยทานัง
อาสวัคยวหัง
อาสวัคยวหัง
นิพพานังโหตุสา
นิพพานัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 เมษายนนะคะ แอดลอมก็ วันนี้ก็จะมาถวายสังฆทานที่วัดใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยวันเกิดก็ทำในสิ่งที่ดีๆสักนิดนึงนะคะ FC ก็เดี๋ยวแอดลอมมาทำวัดใกล้ๆบ้านนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า แอดลอมจะทำสังฆทานยังไงนะคะ ชุดสังฆทานเนี่ย
ให้โยมตั้งนะโมถวายก่อนจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุขินัง
สุขีนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
วัตถุทานัง
วัตถุทานัง
ปัจจยทานัง
ปัจจยทานัง
อาสวะขยวหัง
อาสวัคยวหัง
นิพพานังโหตุสาธ
นิพพานังโหตุ
ุ ดีนะมาวันนี้อากาศไม่ร้อน
จ้ะ
ให้มากดน้ำต่อ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปะเมวะสมิชฌนตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังทยสิทธิทานังลาภังโสทีภกยังสุขังพลัง สิริอายุตวันโนจะโภคังวุธีจยสวาสตวาสาจะอายุตชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต สาธุอาสาธุจ้ะ
น้ำตรงนู้นหกใครมาเหยียบลื่น
มีแต่แมวเข้ามา มาช้าหน่อยไม่เจอ ไปงาน เขาบวชนาคหมู่
ที่ไหนนะคะ
วัดหนองพญา
อ๋อหนองพญา
เอา ปัจจัยไปให้เขาพอดีโยมเขาฝากทำบุญ
เขามีสงน้ำพระกันไหมหนองพญา
พรุ่งนี้เขาบวชนาคหมู่ก่อนช่วงตอนเช้าแล้วตอนบ่ายเขาก็ส่งน้ำพระตอนเย็น
ตรงนี้ที่ ส่งน้ำพระตอนเย็น อ๋อค่ะ
เขาก็จะบวช พระใหม่ก่อนเอาพระใหม่ส่งน้ำพระ
เขามีงานมีอะไรกันไหม
เอ๊ะน่าจะมีคืนนี้นะ
อ๋อคืนนี้เขามีงานเหรอ
มีคืนนี้เพราะวันนี้ก็ต้องขวัญนาคนะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ส่งน้ำพระก่อน
ค่ะ
แค่กัน โยมเขา ฝากปัจจัยไว้เป็นเจ้าภาพ ให้ทางเจ้าอาวาสหานาคให้เขาองค์นึง
อ๋อ
ดีเขาหาได้
จ้ะ
ก็เลยจะเอาปัจจัยไป 8,000
อ๋อ
องค์ เขาเป็นทหาร เขาไม่ค่อยมีอะไรเขาอยากบวช
อ๋อดีละ
บอกว่าดีโทรมาบอก
ค่ะ
โยมก็ฝากสั่งมานานแล้ว นี่ก็จะไปหาเขาดูกำหนดการถ้าได้ให้โยมเจ้าของปัจจัยนะไป อุ้มพระไตรเขาเอง
ค่ะ ที่เรามาถวายสังฆทาน เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะคะก็จะเป็นวัดอยู่ใกล้ๆบ้าน ชื่อว่าวัดแจ่มสุวรรณนะคะ ก็อยู่ในเขตตำบลบ้านหมู่บ้านของแอดลอมนี่แหละ แอดลอมก็ทำง่ายๆนะคะ ปกติแอดลอมจะไม่ได้มาที่นี่หรอกแต่นี่โอ้โห แอดลอมเคยมานะมาครั้งหรือสองครั้งนี่แหละแต่ยังไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ก็ทำใหญ่โตมากเลยนะคะ FC ต่อไปก็จัดกิจกรรมในนี้ได้เลย ไม่ว่า ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ โอ้อันนี้เขาสร้างถวาย โหใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ดูต้น อันนี้ต้นพิกุลหรือเปล่า ใหญ่โตมากเลยนะคะ ที่เราจำได้เพราะว่าตอนสมัยเด็กๆตอนประถมนะไอ้รอมเรียนที่โรงเรียนวัดแต่ไม่ใช่ที่นี่นะคะ ก็จะมีต้นพิกุลนี่แหละก็จะหอมดอกพิกุล แล้วก็เก็บมาร้อยพวงมาลัยห้อยคอกัน แล้วก็จะมีลูกพิกุลนะคะ กิน <laughs> พอกินปุ๊บกินมากๆแล้วเหงือกมันจะแห้งนะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากเลย ให้ร่มเงานะคะ ก็นี่นะคะไอ้รอมก็ให้ดูบริเวณวัดที่นี่ว่า ใหญ่โตเหมือนกันนะคะที่ไอ้รอมมาทำสังฆทาน โอเคนะคะ ก็เนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็เนื่องในวันเทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานต์นะคะ ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปแล้วก็ไปไหนมาไหนมีแต่ความปลอดภัยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าสุขภาพเราแข็งแรงแล้วเราจะทำอะไรก็ได้นะอย่างอื่นก็ดีๆก็ตามมานะคะ FC กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเสมอมานะคะ เป็นกำลังใจให้ดีเสมอมา ขอบคุณ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีนะคะ